อยู่ดีกินดี ให้แบ่งปันให้ทั่วถึงและเป็นธรรมนี่คือข้อความที่ส่งมาจากกองทัพธรรม
กองทัพธรรมสนับสนุนอาหารเราเรื่อยมาและวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกินอย่างประหยัดและกินอย่างเพียงพอและเผื่อคนอื่นด้วยนะครับคนที่อยู่ฝั่งโน้นยังแน่นอยู่เลยนะครับขอความกรุณาขยับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังอยู่ยังว่างอยู่เพียบเลยนะครับยังจุได้อีกสักประมาณ 500,000 คนใช่ไหมครับ500,000 คนเดี๋ยวทะลักไม่ไหวเราก็ขยับมาวันนี้ต้องขอบคุณม้าที่ไม่แข่งกันวันนี้ด้วย
คุณไทยกรบอกว่า ทักษิณชินวัตร และบรรดาพรรคพวก มีแนวความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศไทย ไปสู่ความเป็นรัฐไทยใหม่ คือระบอบอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์พระมหากษัตริย์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่ทักษิณชินวัตรกระทำย่ำยีในหัวใจของผู้คนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องที่รักครับมีเพลงบอกว่า หล่นเกล้าเผ่าไทย เนื้อดวงใจคนไทยรักยิ่ง ขอเป็นขวัญนิ่ง พักพิงยามทุกไทยมี ชาวไทยเห็นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน
ร้องเพราะมากเดี๋ยวเตรียมไปร้องในคุกด้วย
พบกับ ผู้นำฝ่ายสุภาพสตรีบ้าง มาจากแดนไกล
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ตัวดำดำไม่มีขาว พบกับนักต่อสู้สตรีเหล็กคุณป้าสำเนียงสุพรรณภพครับ
ค่ะ ก็ขอกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณพี่น้องที่มาทุกท่าน แล้วที่มีวันนี้ได้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเสียไอหรือว่า พลเอกบุญเลิศเป็นอย่างสูงแล้วอีก ที่ขาดไม่ได้ก็คือพ่อท่านหรือสันติอโศกพี่น้อง ที่เคารพ นางยิ่งลักษณ์ นางยิ่งลักษณ์มันคิดว่าประเทศไทยเป็นบริษัทมันใช่ไหมพี่น้อง เจ้าของบริษัทตัวจริง นั่งอยู่ที่นี่ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะทวงเอาบริษัทเรากลับคืนแล้วใช่ไหมพี่น้อง สัตว์เดรัจฉานมันยังมีคุณต่อผู้เลี้ยง แต่รัฐบาลชุดนี้ และตระกูลชินวัตร ไม่เคยมีคุณต่อประเทศชาติ ไม่มีคุณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนอย่างนี้ ต้องตัดสินลงโทษประหารชีวิตชั่วโคตร พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย คำว่าโจรเป็นเรื่องเล็กน้อย อดอยากย่อมขโมยเขากิน มหาโจรอาจจะปล้นควายเหมือนไอ้หุ่นเซน แต่ คนปล้นชาติขายชาติอภิมหาโจรใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย คนสัญชาติ เลว มันก็เลวหาที่ผุดที่เกิดไม่เห็น โกงชาติโกงบ้านโกงเมืองโกงแม้แต่น้ำมัน มันยังไปใส่ร้ายพระองค์อีก พี่น้องที่เคารพมันประกาศบอกประชาชนตามตะเข็บชายแดนว่า น้ำมันแพง เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนถือหุ้นอีเวน มันเวนตะไหลไหมพี่น้อง แล้วไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าเป็ด มันเสริญไอ้พวกนี้มันสั่งการไปยังผู้ว่าทุกจังหวัด ให้บอกประชาชน ว่า มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังจะทรยศบ้านทรยศเมืองไอเวนตะไล เราจะมากู้แผ่นดินของเราคืน เราจะมาเอาบริษัทประเทศไทยของเราคืน แต่พวกไอ้อภิมหาโจรมหาจังไร มันบอกว่าพวกเรากำลังมากบฏชาติ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ถ้าประชาชนที่นั่งตรงนี้กบฏชาติพี่น้องไปดูที่ตะเข็บชายแดนกับฉันได้ไหม ว่าอีนางยิ่งลักษณ์ กำลังยกแผ่นดินให้กับกัมพูชา พี่น้องที่เคารพ ทหารกัมพูชาพร้อมลูกพร้อมเมียพร้อมญาติพี่น้อง บุกเข้ามาประชิดเขตแดนไทย มีคลังอาวุธม หาศาล มีทุกอย่าง ที่คิดจะล้างแผ่นดินไทย แต่อีนางยิ่งลักษณ์ มันบอกไม่ให้ทหารไทยทำอะไร ฉันขอตำหนิไปบทบ.แต่ไม่พูดถึง ท่านพลเอกบุญเลิศเพราะท่านเป็นคนดีท่านมีใจต่อสถาบันบ้านเมืองรักชาติรักแผ่นดิน แต่บทบ.ทุกวันนี้ นั่งกุมหำทำอะไร อาวุธซื้อ มาไว้ให้เด็กมันดูหรือยังไง ให้ไอ้ฮุนเซนมันดูถูกอยู่ตลอดเวลา มันกดขี่ข่มเหงประชาชนคนไทย แถวตะเข็บชายแดนกันอยู่ตลอดเวลา พี่น้องคนไทยแนวตะเข็บชายแดนถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ อีนางยิ่งลักษณ์มันตอแหล มันบอกว่าทำเพื่อประชาชนคนไทยอีเวน ทำเพื่อตระกูลมึงแล้วไม่ว่า พี่น้องฉันต้องระหกระเหิน ออกมาหารับจ้างหาเช้ากินค่ำแต่ไอ้พวกรัฐบาลผีบ้ามันนั่งชูคอกินเงินเดือนจากพวกเราทุกคนมันเคยเข้าใจชีวิตของมนุษย์อื่นไหม ถามไอ้เป็ดเหลิม อย่าเก่งแต่เห่าหอนกากกากกากไอ้เวน ออกไปเยี่ยมพี่น้องตามชายแดนดูบ้างสิ อย่าคุยอยู่แต่ในห้องแอร์ เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ เอาไปบำเรอลูกเมีย แต่ถามว่าทำงานให้ประเทศไทยขนาดไหน พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย แผ่นดินไทยเรากำลังจะสูญเสียให้กับคนต่างชาติ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ไอ้ฮุนเซนกับไอ้ทักษิณ ได้จับมือกันเอาไว้ แล้วข้อตกลงในเรื่องแบ่งเขตแดนพวกนี้ได้มีข้อตกลงร่วมกันแล้วว่า จะยกแผ่นดินให้กับเขมรในขณะนี้ตามตะเข็บชายแดนมีการจัดสรรพี่น้อง ตรงนี้มีการจัดสรรเพื่อจะเปิดบ่อนคาสิโนแถวจังหวัดบุรีรัมย์สายตะกูตำบลทบเพชรอำเภอบ้านกรวด ตอนนี้พวกนายทุน พากันซื้อไร่ละ200,000คนละ100 ไร่200 ไร่พี่น้องที่เคารพถ้าพวกเราไม่ถีบรัฐบาลชุดนี้ลง บ้านเมืองเราจะต้องสูญเสียแน่นอนรวมทั้งอ่าวทะเลไทยพี่น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณป้าสำเนียงนะครับสุพรรณภพ
โอ้ผมเห็นพลังของปลาแล้วเรียกว่าอายุอย่างผมอายเลยอ้าวอายไม่อายเนี่ยเอาลุกขึ้นมาหน่อยเอ้ยขอท่าเสียอายหน่อยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาขอท่าเสียอายลุกขึ้นมา โอ้อายเลย ไหวหรือเปล่าพี่ไหวหรือเปล่า
ไหวดี
จะเอาอีกเพลงหนึ่งไหมจะเอาอีกเพลงหนึ่งไหม
เดี๋ยวค่อยร้อง
จะได้อยู่ในคุกเดี๋ยวได้ร้องเลยยาวๆเลยอ้าวเป็ดเหลืองฟังอยู่
เป็ดเหลืองฟองอยู่
ครับ
ที่จริงอยากจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งให้คนดูใบฟังแต่เดี๋ยวค่อยร้องออกไป ออกไป
เดี๋ยว
ออกไป
พี่ก่อนจะออกไปเนี่ยปูเอาอยู่แต่
กูไม่เอามึงเหรอ
ปูเอาอยู่แต่ ปูเอาอยู่แต่
กูเอาอยู่แต่กูไม่เอามึง เพราะว่ามึงเอากับคนอื่นอยู่
เอา หมิ่นประมาทมาเยอะแล้วนี่
ไม่คำว่าเอานี่เอากับคนอื่นอยู่นี่มันมีความหมายหลายอย่าง
อ๋อ กำลังกินข้าวอยู่
ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่อยากให้นายกปูฟ้องสักทีนี่ถ้าฟ้องนี่ฟ้องได้ทั้ง71จังหวัดเลย เพราะว่านี่ถ่ายทอดไปทั่วทั้ง71จังหวัดคนได้ยินที่ไหนก็ถือว่าหมิ่นประมาทที่นั่น แต่ไม่ได้บอกว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ บอกว่าปูเฉยเฉยปูไหนก็ไม่รู้
อ้าวเรามาพักฟังเพลงกันก่อนนะครับพี่ครับ เพลง
เพลงของวงเดชอัสดงและ นุชณสกลนครสาวสวยผู้น่ารัก
เราคงคุ้นกันอยู่แล้วขอเสียงตบมือดังๆให้กับพวกเขาด้วยครับ
ขอเสียงคนไทยหน่อยครับ รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน ใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ท้องถิ่นแหลมทองเมืองทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้นั้นแม่ ยวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในนามีปลา พืชพันธุ์ดื่นดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์ที่เกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงร่วมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นขององค์ไทย เราพร้อมพีใจป้องถิ่นไทยและองค์ราชัน รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ขอบคุณครับมาสนุกสนุกพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับ ใครยังมีแรงอยู่เต้นเป็นเพื่อนกันได้นะจ๊ะ